สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Gold Series ใหม่ ฉลอง ห้าสิบ ปีทอง Isuzu
คบเพลิงโอลิมปิกนี่มีมายาวนานนะครับ ความจริงถ้าย้อนกลับไปครั้งแรกที่มีการจุดคบเพลิง เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะเริ่มตั้งแต่ที่โอลิมปิกฤดูร้อนที่แอมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ หนึ่งเก้าสองแปด นับย้อนไปนี้ก็ แปดสิบ ปีพอดี นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการวิ่งคบเพลิงนี้
อันนี้คือในโอลิมปิกสมัยใหม่นะคะยังไม่นับย้อนไปตั้งแต่การแข่งขันโอลิมปิกสมัยโบราณนะคะซึ่งตอนนั้นก็มีการจุดคบเพลิงมาแล้วทีนี้การวิ่งคบเพลิงนี่สิคะไปตามจุดต่างๆไปตามประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มต้นในปีคศหนึ่งเก้าสามหกเบอร์ลินเกมส์ค่ะที่ประเทศเยอรมันนะคะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ถือว่าเป็นการวิ่งรอบโลกแล้วก็ตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยุคนาซี
อือฮึ ครับ
คือทางด้านของนาซีเนี่ยต้องการจะแสดงความยิ่งใหญ่ของตัวเองมากกว่าเห็นไหมแฝงการเมืองเข้าไปอีกแล้วนะคะ
ฮิตเลอร์บอกไม่ได้ฮิตเลอร์บอกว่าโอลิมปิกเนี่ย จะต้องมาชูให้ข้าพเจ้านั้นยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะตอนนั้นก็เลยเริ่มวิ่งแต่ไม่ทั่วโลกมาวิ่งแบบรอบโลกกันจริงๆอย่างที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะคะก็คือในปีคศสองพันซิดนีย์เกมส์ค่ะ
อืมใช่ครับ
สำหรับคบเพลิงในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ใช้ชื่อว่า Cloud of Promise หรือว่าเมฆแห่งคำสัญญาเป็นผลงานของการออกแบบของบริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ของจีนนะคะ Lenovo คือเขาคัดเลือกจากแบบที่ส่งประกวดจากทั่วโลกค่ะประมาณสามร้อยแบบด้วยกัน
ทีมออกแบบที่ต้องการบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สามารถสะท้อนความเป็นจีนได้ด้วย เช่นก้อนเมฆเพราะว่าก้อนเมฆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จีนถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทั้งความสวยงามทั้งความสูงส่งความสะอาด ชาวจีนเชื่อว่าเมฆเนี่ยเป็นมงคลแน่นอนเป็นสัญลักษณ์แทนความสุขความสงบความร่มเย็นความเจริญสมบูรณ์ความกลมเกลียว ฉะนั้นจึงเป็นสัญญาแห่งเมฆหวังว่าจะไม่มีเมฆหมอกอะไรที่จะมาบดบังความสดสวยของเมฆอันสะอาดนี้ครับ
สีแดงเองก็เป็นสีเฮงๆของชาวจีนนะคะทุกคนเนี่ยก็ชอบสีแดงอยู่แล้วส่วนรูปทรงของคบเพลิงเองนะคะก็ได้รับแรงบันดาลใจจากราชองค์การของจีนในสมัยก่อนถ้าเกิดดูหนังกำลังภายใน
อืม
จะมีการคลี่ออกมาอ่านราชองค์การนั่นแหละค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้รูปทรงของคบเพลิงเนี่ยเหมือนกับเอากระดาษเนี่ยมาม้วนกันนะคะซึ่งจีนเองจากโบราณมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ชอบที่จะถ่ายทอดงานเขียนหรือว่าภาพวาดบนกระดาษจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นความหมายมันเนี่ยกินแบบเยอะเหลือเกินนะคะที่สำคัญเลยดับไม่ได้ง่ายๆนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
เปลวไฟเนี่ยจะคงอยู่ลุกลุกโชนตลอดเวลาต่อให้มีแรงลมเนี่ยพัดเร็วถึงหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าฝนก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาในระดับที่ไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ก็ทนฝนได้ด้วย
อืม
ในแง่ของการเมืองเองนะ คือจีนเขาพยายามจะบอกว่าต้องแยกกีฬากับการเมือง แต่จีนเองเนี่ยตอนแรกนะคะ อยากจะวิ่งคบเพลิงผ่านไต้หวัน
ครับ
แล้วก็ไปฮ่องกง แล้วก็ไปมาเก๊า แต่แบบนี้ไต้หวันบอกไม่เอาเลยนะคะถ้าอยากจะมาหาฉันเนี่ย
อืม อย่ามา
คุณต้องไปประเทศที่สามก่อน แล้ววนกลับเข้ามาหาไต้หวัน
อืม
แล้วจากไต้หวันเนี่ยจะให้เข้าจีนเลยอย่างนี้ไม่ได้นะจะไปต่อด้วยมาเก๊าหรือฮ่องกงของจีนไม่ได้
อื ม
ไปประเทศที่สี่ก่อน เพื่อแสดงว่าเราเนี่ยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของจีนนะ
ยัง อื
ในที่สุดก็ตกลงกันไม่ได้นะ
ม
มันผ่านเลยมาแล้วก็เลยในที่สุดไม่ได้ผ่านไต้หวันค่ะ
ใช่ครับ ครับแต่ท้ายสุดก็จะไปวิ่งคบเพลิงรอบๆจีนนะครับตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมจนเปิดการแข่งขันวันที่แปดสิงหาคมนี่แหละครับจะมีการเยือนทิเบตด้วยสิ ถ้าคบเพลิงโอลิมปิกไปทิเบต สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนช่วงนั้นแหละต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดทีเดียวครับ
ซึ่งจริงๆเป็นไฮไลท์เลยนะคะ เพราะว่าคบเพลิงครั้งนี้เนี่ยจะวิ่งไปจุดสูงสุดของโลกยอดเขาเอเวอเรสต์เลยนะคะใจกลางภูเขาหิมาลัยค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นที่กั้นพรมแดนระหว่างทิเบตแล้วก็เนปาล คือต้องการจะแสดงถึงชัยชนะของมนุษย์ พิชิตอุปสรรคนานาประการนะ แต่ว่ามันจะพิชิตได้หรือเปล่าจะไปถึงไหมนี่ก็อีกเรื่องนึงนะคะ เพราะว่าตลอดระยะเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยก็เจอแต่อุปสรรค
ครับ
คนวิ่งทั้งหมดเลยนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนด้วยกัน
อืม
แล้วไม้สุดท้ายนี่แหละ ไม้ที่จะไปจุดเนี่ย
เป็นใคร
ที่ Bird's Nest หรือว่าสนามกีฬารังนกเนี่ยเป็นใคร
อืม
ยังปิดเป็นความลับอยู่เลยนะคะ
ต้องมีการเดากันนี่ว่าเหยาหมิงหรือเปล่า
อ่า คนนั้นก็คนหนึ่ง
นัก บาสเกตบอลคนดังของเขาหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นหลิวเสียง ซึ่งเป็นแชมป์วิ่งข้ามรั้ว
อืม
หนึ่งร้อยสิบ เมตรของจีนนะ ตอนนั้นโอ้โหฮือฮามากว่าคนเอเชียเนี่ยวิ่งข้ามรั้วเป็นแชมป์ได้ด้วยเหรอ
ใช่
สองคนนี้ดังมากในเมืองจีน
ฉะนั้นคำว่าคบเพลิงโอลิมปิกจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ ที่ผ่านมาคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของความเป็นน้ำใจนักกีฬา แต่ว่าปีนี้พอจีนเป็นเจ้าภาพคบเพลิงโอลิมปิกก็เป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้ง สัญลักษณ์ของความพยายามที่จะเอาชนะคะคานกันระหว่างการเมืองของรัฐบาลกลางจีนปักกิ่งของกับฝ่ายที่เชียร์ทิเบตอยู่แต่ท้ายที่สุดนั้นกีฬา ก็จะต้องเป็นกีฬา และหวังว่าการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ที่รัฐบาลจีนเป็นเจ้าภาพนั้นถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยอุปสรรคนานาประการแต่น่าจะจบลง ตอนที่เปลวเพลิงในคบโอลิมปิกนั้น ดับมอดลงไปหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดเราก็จะเกาะติดเรื่อง ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับโอลิมปิกจีนทิเบตการประท้วงและการสร้างสรรค์ด้วยกีฬาหวังว่า จิตวิญญาณปรัชญาแห่งกีฬาโอลิมปิกนั้นจะ ทำให้ความขัดแย้งทางด้านการเมืองทั้งหลายทั้งปวงนั้นอย่างน้อยที่สุดก็สงบราบคาบและหาทางออกร่วมกันครับความหวังเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเพลิงนั้นควรที่จะมีไว้สำหรับแสงสว่างไม่ใช่ความมืด วันนี้เวลาหมดแล้วครับเกาะติดเรื่องโอลิมปิกส์และเกาะติดที่คุณวีนารัตน์ไป เมืองจีนเพื่อจะรายงาน ชุดยาวเลยนะครับว่าจีนเตรียมการสำหรับโอลิมปิกในแง่อื่นๆนอกจากทิเบตอย่างไรบ้างวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณวีณรัตน์กับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
让全世界的目光降落在我们的怀抱。We are ready，把心和心都连在一起。We are ready，把天与地都连在一起。